เอามันคืออัด
เนาะมันโดนหมอ
ต้มยำ หยดหยด
โอเค
มาหาแม่ มา
ไม่ใช่ก่อนไม่ใช่ก่อน กำลังกำลังจะตาย
แม่บอกแล้วใช่ไหม มาให้แม่อบรมเลยเนี่ย ยำรักพี่ดิวรักได้
อยากเป็นพี่
พี่ดิวเป็นพี่
อยากเป็นพี่ไง
พี่ดิวเป็นผู้ชาย ยำจะไปเด็บเขาไม่ได้ลูก
มันเสียยา มันเมื่อมัน ตรงเนี้ยมันมันมันโดนเออคุณหมอฉีดยาแล้วมันเบลอ ตาเบลอ หรือเปล่า
ไปสั่นใส่เขาอย่างนั้นไม่ได้ นู่นไปเด็บตุ๊กตาหนุนแม่เอาตุ๊กตาขึ้นมาให้แล้วไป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  ไปเอาพี่ดิวขึ้นมานอนดีๆไม่ทำละน้องไม่ทำละ ขึ้นมานอนดีๆ
เออขอจะเสื้อเจ๊ว่าแล้วดิ
มามา ดิวขึ้นมาดิ ห้ามนะยามห้ามนะ แม่ห้ามนะ อย่านะดำยาม บอกไม่ฟัง
นั่นเป็นเนี่ยมันแปลกๆวะปกติมันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนดิ ไม่เป็นอ่ะ
มันไม่เจอดิวนานไง มันคิดถึงไง พอมันคิดถึงมันแสดงออกผิดๆไง
มัน
มันแดบทันทีเลยไง
มันมันมันเหมือนคนเสี้ยนยา นะนี่คนเสี้ยนยานะ
แต่ก่อนมันไม่ทำเพราะว่ามันอยู่กับดิวทุกวันใช่ไหม พอมันไม่เจอดิวไง
เอาตอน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 น่ะมันก็โดนตอนน่ะมันก็คอยว่าได้เจอมันโดนมันมันก็บ่เดียวอ่ะ
พอมัน ไม่คราวที่แล้วมันก็แดบเห็นไหม
แล้วแต่มัน
ไม่ได้มาเจอมันนานไง
แต่มันไม่ได้เดียวป่านี้เด้
ทีนี้มันเสี้ยนไง มันอาการมันลงแดงไง เจอดิวไม่ได้ไง มันตะพุบอย่างเดียวเลยไง อย่าไปทำพี่เขาเอาเลิกทำละ ดิวมานอนดีๆ มันเลิกละ มันเลิกทำละ
Are you okay?
มา มันเลิกทำแล้ว นอนนอน
ใช่
โอ้ย
นี่นะ
ยำเอ้ย ยำเอ้ย ตายตายแล้ว ตายแล้ว
เสียมาเลย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อะไรอะไร เอ้ยเราจะโบ เดี๋ยวคอยจะได้รอดรอดิอะ เดี๋ยวมัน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 เสียนก่อน มันเสียน
มันเสี้ยนไง มันเสี้ยนยา
มันเสียนอย่าง ไม่เรียกกัน
ยำ กลับมานอนวันนี้
เอาคลิป เอาคลิปนี่แหละเป็นอันอันนี้ หน้าปก รูปนี้เป็นหน้าปก
ยำ มันก็เกินไป แล้วพี่เขาจะได้นอนไหมนี่ ดิวเธอดูนะ มันไปนอนบนหมอนเธอ
ไม่ยากไม่ต้องหรอก เลยเฮ็ดจังไดบัด
กลับมา
โอ้ยขอเรียนนี่นะ
กลับมาเร็ว เร็ว แม่จับลงไปนอนชั้นล่างเลยนะ แม่ไม่ให้นอนข้างบนแล้วนะ ยำ
ว่าตัวใหญ่ว่ะ ขาดเดียวได้เดียวพอเห็นเงา จะมาจะไปตรงไหนจะไปตรงป่าเลย อะกบึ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 ก.